สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เรามาดูนี่กันเลยค่ะ ต้นมะนาวนะคะนี่ เห็นนี่ไหมนี่มะนาวนะคะ มันจะมีคลิปคลิปหนึ่งนะคะ ที่ว่าเรามาถ่ายมะนาว เก็บมะนาวนะคะ แต่ว่าตอนนั้นมันเป็นคลิปมืดนะคะ ตอนกลางคืน เอ้ยตอนค่ำนะคะ นี่นะคะคือมีต้นเดียวเลยนะคะ มะนาวธรรมดาแบบเนี้ยเห็นไหม เนี่ย นี่แล้ววันนี้นะคะเราจะมาเริ่มเก็บไข่กันแล้วนะคะ นี่ค่ะ เห็นเปล่าหอมมาก นี่นะคะ เจน อันนี้ใช่ไหมแม่
อืม
เก็บแบบนี้เลยเหรอ
อืมดูลูกสวยๆน้ำมันจะได้เยอะ ลูกมัน
น้ำจะได้เยอะนะคะ ลูก beautiful นะคะ ลูกสวยๆ
กินไม่หมดเลยจะขาย มะนาว
ด้านไหนมัน อันที่มันไม่มีแบบ
เอาลูกเต็มๆเกลี้ยงๆอ่ะ
ต้องเหลืองๆไหม
ไม่ต้องเลี้ยงก็ได้ เอาลูกเกลี้ยงๆอะแก่จัดแล้ว เดี๋ยวมันจะร่วงเนี่ยมันแก่จัด
แบบนี้ได้ไหม
อืมเล็กไป
แต่มันเป็นอย่างเงี้ย
เลือกเอาสิ
นี่นะคะ แบบนี้ นี่ เห็นเปล่า
มันแก่จัดมันแตกเลย
นี่ทุกคนมันแตก เห็นไหม นี่ หอมนะคะ
อืม บ้านมะนาวโบราณเรา
มันคือมะนาวโบราณนะคะ
ไม่ได้ฉีดยาไม่ได้ใส่ปุ๋ย
เอาแล้วอันที่มันเป็นแบบนี้ไม่เอาเหรอ
เอาไว้ก่อนก็เอาที่ลูกที่มันจะร่วงนี่นะมันแก่จัด ไม่ได้ตั้งใจจะขายหรอกแต่มันร่วงมันแก่จัดกินไม่ทัน
ไปฝั่งนี้กันดีกว่า นี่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  เหลืองๆแบบเนี้ย อู้ เอาแต่ลูกใหญ่ๆกันนะคะ มีต้นเดียวนะคะ อุ้ย อึ๊บ ชวบ นี่ นี่มีลูกที่มันหล่นด้วยนะคะทุกคน นะเนี่ย อันนี้น้ำก็น่าจะเยอะนะคะ ได้แล้ว นี่ได้แบบนี้ แบบนี้ได้ใช่ไหมแม่ เก็บลองไปให้ป้าหมายไหม
ต้นไม้มีต้นมะนาวตั้งหลายต้น
เหมือนเราอะเหรอ ฮะ
แบบข้าวอีกอย่างนึง ของพิจิตรมั้งลูกใหญ่ขายไม่ดี ของเรามันแบบโบราณไงมันหอม ผิวมันจะบาง
แบบนี้ได้ไหม
ดูผิวเกลี้ยงๆมันจะแก่จัง คือว่ามันกินไม่ทันแล้วไง ร่วงแล้วแก่จัด
ไปฝั่งนี้ดีกว่า โอ้ กล้วย นี่ ดึงยากแสดงว่า มันยังไม่สุกดี อันนี้มันหล่นนะคะทุกคน เห็นไหม เห็นกันเปรี้ยว เห็นกันหรือเปล่า นี่มันหล่น ก็ไม่ต้องซื้อมะนาวกินนะคะ ก็ มาเด็ดหลังบ้านนะคะ
เก็บมะนาว
ฮะ
มัน แกจัดมันร่วง กินไม่ทัน
นั่นไง พูดถึงป้าหมาย ป้าหมายมาเลย นี่นะคะทุกคน นี่ อู้นี่ป้าไหมมา นี่ เป็นไง นี่ดู อันนี้ไม่ใช่นาเรานะคะ อุ้ยลื่นลื่นลื่นอย่าเปื้อนนะจ๊ะ อุ้ย ชุดขาวจะเปื้อนไหมเนี่ย นี่ดูนะเจียวไหม แต่ไม่ใช่นาเรานะ ไปดีกว่า นี่แล้วก็มีกล้วยนะคะ น่าจะเพิ่งตัดวันนี้แหละ โอ้ย เสื้อจะเปื้อนหรือเปล่านะ นี่กล้วย ไปแหละ บ๊ายบาย บาย